สวัสดีค่ะ ใครเจอคลิปนี้ แปลว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ใครเจอคลิปนี้ แปลว่าคุณกำลังโชคดี ใครเจอคลิปนี้ แปลว่าโชคชะตาของคุณกำลังจะได้เปิดขึ้น วันนี้เป็นวันที่ 11 พลังของเลข 11 นะคะ ความหมายของเลข 11 คือ รวดเร็ว เร็วแรงทะแยงฟ้า ความสามารถทำอะไรก็รวดเร็วนะคะ มีความมุ่งมั่น ถ้าคุณจะเป็นมหาเศรษฐีก็เป็นมหาเศรษฐีที่รวยแบบไวแสงแน่นอน ฉะนั้นการที่เรามาเจอคลิปนี้ แปลว่าคุณคือคนที่โชคดี ที่พร้อมจะรับสิ่งดีๆ ความเร็วแรง ฉะนั้นจงตั้งภาชนะของตัวเอง ให้พร้อมที่จะเปิดโอกาสรับสิ่งดีๆ ถ้าใครมาเจอคลิปนี้ แปลว่าคุณพร้อมที่จะเป็นคนรวยมหาเศรษฐีในยุคนี้แน่นอน ฉะนั้นถ้าใครชอบอย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ ส่งต่อสิ่งดีๆ ให้กับเพื่อนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ